เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิต
มาแล้วเจ้าค่ะ
หม่อมช่างงามไม่ส่างจริงๆนะ <laughs> ว่ายังไงล่ะคุณอาภา สบายดีเหรอ
สบายดีเพคะ
แล้วนี่ชายต้องหรือชายต้อยเลยเนี่ย
ชายต้องเพคะ
ถ้าอย่างนั้นนั่นก็คงจะเป็นว่าที่คู่หมั้นของชายต้องสิ ช่างเลือกช่างหากันจริงๆเลยนะ งามสง่าสมกับตำแหน่งคุณผู้หญิงแห่งวังแสงสูรย์จริงๆ <laughs> ถ้าอย่างนั้นฉันว่าเรามาเริ่มพิธีกันเลยดีไหมจะได้ไม่เสียฤกษ์
เพคะ
นี่ ตกลงจะได้มั่นกันไหมเนี่ยมองกันอยู่นั่นนะฮะ <laughs> เริ่มพิธีสวมแหวนเลยนะสวมแหวนเลย
หยุดเลยพี่ต้อง หยุดเลย
ต้อย พ่อต้อย
ต้อยไม่มีไว้น้องดาวมั่นกับพี่ต้องเด็ดขาดอะ
พ่อต้อยจะทำอะไรลูกพ่อต้อยพ่อต้อยจะทำอะไร
ออกไปน้องดาวกลับบ้าน ไป ไป ไปจับทำไมปล่อย
พ่อต้อยลูก
ปล่อยปล่อยปล่อยไง
ไม่เอานะลูกพ่อต้อย
ต้องอย่า
ปล่อยเลยครับไม่มีอะไร
ปล่อยปล่อยต้องตรงนี้นะปล่อย
ปล่อยต้อย
ปล่อยไม่ได้ยินอ่ะพี่ต้องบอกให้ปล่อยแล้วไงอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยครับ ปล่อย ทำไมพี่ต้องทำกับต้อยอย่างนี้อ่ะ ทำไมอ่ะ เกลียด ไปไปไปไง
ทำไมทำอย่างนี้
ต้อยใจเย็นก่อนได้ไหม ต้อยฟังพี่นะพี่ว่าต้อยกลับไปที่บ้านก่อนดีกว่า ต้อยไม่มีสิทธิ์มาสั่งต้อย ต้องเอาทุกอย่างมาจากต้อยหมดเลย
ต้อยอย่าทำอย่างนี้นะลูก ต้อยอย่าทำอย่างนี้ ไม่เอาลูก ต้อยอย่าทำอย่างนี้นะลูกต้อยอย่าทำอย่างนี้
ผมยาไหม
ขอประทานอภัยเพคะ
ผมยาช่วยต้อยด้วย
หม่อมฉันจะรีบจัดการอยู่นี้เพคะ
ผมยาช่วยต้อยด้วย
ป้าต้อยไม่เอาลูกอย่าทำอะไรอย่างนี้สิลูกหยุดหยุดไม่เอาลูก
ต้อยรับผมดาวดิ
เฉยๆป้าต้อยออกไปก่อนนะลูกนะออกไปออกไปป้าต้อย
ไม่บอกอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดทำลายเกียรติของสุริยะฉัตรเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นย่าจะให้เขาเอาแกเข้าตะแลงแกงซะ
ไม่
เอาออกไปค่ะ
ทำผมยา
แล้วอย่าให้กลับเข้ามาอีก
ต้อยขอโทษลุงดาว ทำไมผมยาไม่ช่วยต้อยอ่ะทำไมอ่ะ ลุงดาว
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เป็นไรจะดาวนะ
หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ ขอได้โปรด อย่าได้ใส่พระทัยเลยนะเพคะ
หม่อมฉันขอกราบประทานอภัยด้วยเพคะ
ป้าต้องรีบสวมแหวนมั่นให้แม่ดาวแล้ว เร็วๆสิ
ถ้าอย่างนั้นนะ ก็น่าสงสารเจ้าต้อย รักเขาข้างเดียวก็คงทำใจลำบากเลยนะ
หม่อมฉันต้องกราบขอพระทัยและกราบขอประทานอภัยอีกครั้งหนึ่งเพคะ
เอาเถอะ ฉันไม่ถือสาหรอก ขอให้เจ้าต้อยมันทำใจได้เร็วๆก็แล้วกันนะ ฉันไป
ดาวต้อง ขอบพระคุณหม่อมย่ามากนะคะ ที่ช่วยทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
ฉันขอสาปแช่งหล่อนไม่ให้หล่อนได้เป็นคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์
หม่อมทำไมหม่อมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ฉันไม่ได้ทำเพื่อช่วยหล่อน ฉันทำเพื่อเกียรติแห่งสุริยฉัตร พลอยหงที่ได้ขึ้นเรือนทองอย่างหล่อน ไม่มีความเหมาะสมที่จะอยู่ในห้องสีน้ำเงินสักนิดเดียว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ แขกมา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับ